อยากได้เด็กจบใหม่
อืม
อืม
ที่แบบเขายังไม่มีกรอบจากที่อื่นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่ากรอบของปองกูล24อ่ะมันมีอันไหนที่เหมือนหรือไม่เหมือนบริษัทอื่นอะไรเงี้ยเราอยากให้เขามาเริ่มต้น
อ่า
อืมๆๆ
ที่นี่
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บพวกเราปองกูล
เออ
ป๊อบปองกูล
24 ครับ
ครับผม
<laughs> โปรเจกต์เยอะ
ยังรู้สึกว่าเป็นงานออนไลน์ที่มีความสุขอยู่ไหมครับหรือว่ามันเริ่มต้องคำสาปแล้วครับตอนนี้
มาเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้ววันนั้นที่คุณเพิ่งมาสัมภาษณ์ใช่ไหมตอนนั้นที่
ใช่ๆ
ครับ
ผมทำอยู่2คนใช่ไหมตอนนี้ผมไม่ได้แล้วนะ2คนไม่ได้แล้วนะ
ใช่
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วมือมันเป็นระวิงเลย
<laughs> ไม่พอเหรอครับ
หรือในคลิปนั้นให้เอาลงก่อนไหมฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายใหม่ว่าตอนนั้นคือ
ฝาก take down หน่อยไอ้น้องที่มาจากคลิปที่นั่นเอ้าพี่ผมเห็นนู่นนี่นั่นผมโอ้พี่ทำกัน2คนเลยสุดยอดเลยกูแม่งมาสมัครจากใต้โต๊ะทำงานเยอะมากเลยนะ
<laughs> จริงเปล่าครับ
แล้วแม่งมาถึงอะส่งเรซูเม่แล้วก็ความสามารถพิเศษคือขับจักรยานปล่อยมือได้ครับ
<laughs>
ไอ้
ชัดเลยเนี่ย
เต็มเลย ใช่เลย
ชัดเลยทีเนี้ย
กูก็ไม่น่าไปพูดเลย
จริงๆมันมีการสร้างความฮือฮาในใบสมัครงานของปองกูล24ด้วยนะครับใน Social ก็คือรูปที่พี่ป๊อปน่าจะอายุเท่าไรครับ
ครับ
คือประมาณน่าจะ18 19
หาดใหญ่อยู่หาดใหญ่ครับพี่
โอ้
อยู่สงขลารูปนี้ผมได้นี่นะขวัญใจดาวคณะเดือนคณะ
นี่
อ๋อเหรอแสดงว่าโอ้โฮรับน้องนี่พี่ปล่อยของฮาขี้แตกขี้แตนเลยสิ
แต่เอาจริงพี่ป๊อป
ไม่เลยที่รับน้องที่กูใส่พี่ว้ากใส่อะไรเยอะอ่ะกูเป็นพวกนั้นอ่ะแล้วที่เขาบอกใครไม่พอใจออกไปกูก็เดินออกคนเดียว
อ้าว
<chuckles>
แล้วเพื่อนทางคณะก็มาเดินตามปองกูลกลับมารับน้องเถอะ
โอ้โฮ
<laughs>
<laughs>
กลับมาเถอะปองกูลกลับมาเถอะ
ปองกูล
เป็นผู้นำเลยตอนนั้นกูเป็นผู้นำเลยเหมือนเราทำแย่ไว้ก่อนพอไปทำดีนิดนึงคนก็รู้สึกว่าเอ้ยโหวตไอ้นี่เลย
ก็ไม่มีอะไรนี่
อ๋อ ได้เป็นเดือนคณะเลยโอ้โฮ
โหวต ใครเป็นเดือนคณะ
ให้เพื่อยั้งอะไรสักอย่างไว้ใช่ไหม
<laughs> เดือนคณะถ้าไม่หล่อไปเลยสวยไปเลยก็จะต้องกลายเป็นคนกิจกรรมก็ต้องเป็นแบบ
<laughs>
LGBT หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นคนที่โดดเด่นเลยสักอย่างอ่ะ
อาๆใช่ เฮฮา ใช่อย่างผมนี่ตอนนั้นก็ติด1ใน5ที่เขาเป็นแคนดิเดตสุดท้ายเดือนคณะเหมือนกัน
จริงวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย่
ใชๆผมจะเป็นสุดท้ายเป็นรองเดือน
เฮ้ย
พี่โบไม่เชื่อเหรอฮะพี่โบ
ตอนนั้น
<laughs> แหม
ทำหน้าไอ้โบ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ก็ถ้าใช่ก็คือใช่ไปแล้วไม่ต้องนับรองก็ได้ไง
โอ้โห
<laughs> แหม
เปลือกมึงบล็อกมันหมื่นวิเลยมันไอ้คนข้างๆ
เดี๋ยวโดนถ้าอยู่ในช่องผมอย่างงี้โดนแล้วถ้าอย่างเงี้ยโดน
<laughs>
โดนละ
แล้ว อากลับมาที่สมัครงานของปองกูล24ครับในแต่ละตำแหน่งนี้พี่ป๊อปมองไว้ว่าอยากได้คนแบบไหนนอกเหนือไปจากที่ระบุอยู่ในใบสมัครเนี่ยครับ
หาเหลี่ยมนะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ผมได้มาแบบครบแล้วนะทุกตำแหน่งแล้วก็
อืม
Final แล้วใช่ไหมครับพี่ป๊อป
final แล้วครับคนที่สมัครเยอะที่สุดคือผู้ช่วยเลขาพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs>
พอมานั่งดู fixed cost กูเริ่มแบบโอ๊ตกูเข้าใจที่มึงเคยบอกกูแล้ว
ใช่ ฟิกคอร์ฟิกคอร์
ว่า แบบเป็นเรื่อง fixed cost แต่คราวนี้มัน
อืม
อืม
เป็นเรื่องว่าเราจะทำงานให้มันแบบ flow ไปข้างหน้าได้ยังไงถ้าถามว่าเราต้องการอะไรในสิ่งนั้นเนี่ยอย่างผู้ช่วยเลขานี่คืออันดับแรกที่เร่งด่วนที่สุดเพราะว่าเนื่องด้วยที่เลขาเราเป็นคนที่ทำงานของช่องอ่ะให้มัน run ไปได้เยอะที่สุด
อืม
น้องปริม
เกิดมันแล้วที่ผ่านมามีช่วงนึงที่ปริมต้องกักตัว5วัน
อืม
ชิบ
อ๋อ เหรอครับ
เป็นไง
หายเลยนะมันทำอะไรคืบหน้าไปได้ยากอ่ะเราเลยรู้ว่า
อืม
โอ้จริงๆแล้วปริมมีความสำคัญมากๆในการที่แบบมันจะต้องต่อ
อืม
ถือทุกเรื่องไว้คนเดียวเลย
งานต่ออะไร
ครับ
คราวนี้ก็เลยคิดว่ามันต้องมีผู้ช่วยเลขาเข้ามาอย่างเร่งด่วนแล้ว
อืม
อย่างบางทีเราถ่ายงานอย่างเงี้ยมันจะมีตากล้องมาอีกคนนึงนะครับแล้วก็มีปริมก็เป็นหลังกล้องด้วยปริมเป็นคนดีลกับลูกค้าด้วยปริมเป็นคนทำนู่นทำนี่ทำนั่นด้วย
อืม อืม
ครับ
มันเลยกลายว่าไม่พอแล้วตอนนี้
อืม
ก็เลยเนี่ยเพิ่งรับสมัครมาแต่ว่า
อืม
คนที่เป็นผู้ช่วยเลขานี่ได้หลังสุดเพราะว่าคนสมัครมาเยอะสุดเราก็ต้องนั่งดูนั่งอะไรกันอยู่
อืม
อืม
พิจารณานานสุด
อันนี้
อย่างเงี้ย
ได้ครีเอทีฟแล้วได้CG แล้ว กราฟิกแล้ว
ครับ Editor อะพี่ป๊อป
ได้ รับมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนแต่ว่าจริงๆอยากได้คนหนึ่งนะคนหนึ่งแต่ขอแซ่บๆดูแบบ
อืม
ฮะ
ดูที่ส่งมานี่ยังไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
<chuckles>
ประโยค <chuckles>
โอ้โห ไม่ใช่บิกินี่มานั่งทำงาน
<laughs>
<laughs> แล้วบอกว่าอยากได้แบบแซ่บ ๆ <chuckles>
ใช่พี่ป๊อปก็รู้อยู่แล้วว่าใต้โต๊ะเป็นยังไงพี่บอกว่าจักรยานปล่อยมือก็แห่ปล่อยมือ
<laughs>
<laughs>
อืม
Editor แซ่บๆคราวนี้ส่งมารูปโปรไฟล์แม่งอะไร
<laughs>
<laughs> ผู้ช่วยเลขาพี่ป๊อปให้น้องปริมเข้ามามีส่วนร่วมในการดูตัวไหม
เป็นส่วนใหญ่เลยถือว่านี่เป็นคนของเขาเลยอ่ะตอนที่ทำงานก็คุยกับเขาว่าแบบปิมอยากได้คนแบบไหนเราถึงลงไปในใบสมัครงานว่าอยากได้เด็กจบใหม่
อืม
อืม
ที่แบบเขายังไม่มีกรอบจากที่อื่นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่ากรอบของปองกูล24อ่ะมันมีอันไหนที่เหมือนหรือไม่เหมือนบริษัทอื่นอะไรเงี้ยเราอยากให้เขามา
อ่า
อืมอืม
เริ่มต้นที่นี่แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราได้มีโอกาสอ่านใบสมัครทั้งหมดที่ส่งมานะเราต้องบอกว่าเด็กยุคนี้เป็นเด็กยุคที่เก่งมากนะ
ครับ
เวลาเขากรอกใบสมัครเวลาเขามีความสามารถให้เราเห็นหรือว่าอะไรเงี้ยมันสามารถประเมินได้จากใบสมัครที่เราเห็นเลยว่าเขาคือคนที่เราต้องการไหมหรือว่า
อืม
อืม
เราเป็นคนที่เขาคิดไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาเรียกอะไรการทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่ายไปได้สูง เยอะมาก
อืมอืมพี่ป๊อปว่านี่คือสเกลที่พอดีแล้วหรือยังสำหรับปองกูล24ตอนนี้ฮะ
อืม
พอดีสำหรับเราแล้วแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าเรายังมี outsource อยู่นะอย่างยังมี editor ด้านนอกอยู่ ยังมีตากล้องที่เป็น
ครับ
outsource อยู่ถ้าอยากจะให้มันแบบพอดีทั้งหมดก็คือทุกอย่างมันเป็น in-house ได้มันก็จะแบบก็จะจบรายจ่ายที่มันอยู่ในตัวเองได้อะไรอย่างนี้
อืม ครับ
กี่คนแล้วพี่ป๊อปตอนนี้ทั้งหมดครับ
5-6 คน
มันเริ่มต้นแล้วนะมันมาแล้วนะ
เริ่ม
ใช่ใช่
แม่งมาละ กู
<laughs> ไหนๆพี่พูดถึง fixed cost แล้วเฉลี่ยเนี่ยเด็กยุคนี้เขาเรียกเงินเดือนกันสูงไหมพี่
เราจะรู้เลยจากการเรียกเงินเดือนว่าคนคนนี้ มีประสบการณ์หรือเคยทำงานหรือจบมาหรืออายุเท่าไหร่
อืม
ถ้าเด็กเพิ่งจบใหม่เลยเนี่ยจะมีมาตั้งแต่ 13,000 15,000 16,000 17,000 18,000 19,000แต่ถ้าคุณเริ่มเคยเริ่มทำงานมาแล้วจะมี
อืม
20,000 23,000 25,000สมมติว่าตอนนี้มีงานอยู่นะ
อืม
อืม
เขามีงานทำอยู่เวลาเขาจะเรียกเขาจะเรียก
อืม
28,000 30,000 35,000 อย่างเงี้ยมันจะ
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
เป็นแบบนี้มันจะเป็น step แบบนี้ซึ่ง
อืมอืม
อืม
ไม่มีข้อไหนผิดนะแต่ว่าแค่ทำให้เราแบบสามารถจัดวางได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอันนี้คือเด็กจบใหม่ที่เขา
อืมอืม อืม
ต้องการทำงานจริงอย่างกูสัมภาษณ์อย่างเงี้ยมีคนนึงแบบกูชอบมากเลยแบบพี่
อืม
รู้ไหมพี่เรียกหนูสัมภาษณ์หนูใจฟูมากเลยหนูสมัครงานไปที่ไหนไม่มีใครเรียกสัมภาษณ์เลยสักที่
อืม
อย่า
โอ้จริงเหรอ
อืม
เรียกหนูสัมภาษณ์แต่เราก็บอกเฮ้ยน้องเอาจริงนะด้วยเรซูเม่น้องด้วยอะไรน้องอ่ะ น้องเนี่ยคือ1คนใน500ที่พี่เลือกขึ้นมาสัมภาษณ์เลยนะยังมีคนที่พี่ไม่ได้สัมภาษณ์อีกตั้งเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าได้ทำงานหรือไม่ได้ทำงานแต่ว่าอยากให้มีกำลังใจใน การหามันต่อไปต้องบอกว่างานในยุคนี้แม่งหายากจริง
อืม
อืม
ใช่
อืมอืมแล้วตำแหน่งไหนที่พี่ป๊อปหายากสุด
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ เออ ผู้ช่วยไหมครับ
ต้องบอกว่า editor ส่วนที่2ก็คือ CG อย่างอะไรเงี้ยมันเห็นภาพมาเนี่ยเขาส่งเรซูเม่ส่งอะไรมาเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าไอ้นี่เก่งแต่ editor มันบอกไม่ได้ต่อให้เราเห็นงานเขาตัดก็บอกไม่ได้
แล้วพี่เลือกไงอ่ะทีเนี้ย
ต้องให้ลองตัดงานก่อน
อืม
แต่ถ้าลองเนี่ยถ้าสมมุติใช้งานเขาก็ต้องจ่ายเงินเป็นปกตินะ
ครับ
อ๋อคือให้ลองตัดงานเราจริงๆก่อนใช่ไหมพี่โดยเป็นการว่าจ้างแบบชั่วคราวก่อน
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าคนที่ไปถึงขั้นที่เราจะลองตัดงานแล้วแปลว่าเราจะชอบฝีมือเขาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ามันจะมีเรื่องแค่
อา โอเค
DNA เข้ากันได้หรือเปล่า
ซึ่งทั้งหมดนี้พนักงานก็คือนั่งทำงานที่บ้านพี่ป๊อปเลยเปล่าทำงานเหมือนเข้าออฟฟิศปกติเลยเปล่าครับ
พี่อาร์ตว่าไง เออที่ เราไปวันนั้นน่ะ
ทำที่บ้านเขาเลย
อ๋อเหรอ work from home อยู่
อ๋อเหรอ
ตอนแรกอะคุยกับปริมว่าเอ๊ะหรือเราจะไปเปิดบริษัทสักที่หนึ่งวะให้มันมีแบบ community แต่ปริมบอกว่าพี่
อืม
editor เราก็ทำงานที่บ้านนะคือต่อให้มันมีบริษัทอะ
อืม
editor เขาก็ไม่ได้มาครีเอทีฟอะก็ไม่ต้องเข้าทุกวันปริมก็ไม่จำเป็นต้องเข้าทุกวันแปลว่าถ้าคน
อืม อืม
อืม
ที่จะมาทำงานก็คือผู้ช่วยหนูคนเดียวที่จะต้องไปอยู่ที่บริษัทก็
อืม
อ่ะงั้นกูจะเปิดบริษัทเพื่อ
นั่งเหงาๆเลย
<laughs> ไปซื้อตึกหนึ่งเช่าตึกหนึ่งมีกูอยู่คนเดียว
<laughs> เออก็จริง <chuckles>
ปัจจุบันความง่ายของเทคโนโลยีมันทำให้เราทำงานต่างที่ได้หมดเลยเว้ยแบบมันก็อาจจะเป็นความสะดวกกับสำหรับเขาด้วยแต่ว่าอันนี้ที่เราห่วงไปถึงน้องผู้ช่วยเลขาว่าเขา ไม่มี community อ่ะเอ๊ะแล้วชีวิตเขาจะต้องอยู่กับห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ไปทั้งวันทั้งคืนเหรอวะคิดเรื่องเดียวมาจากว่าแบบเอ๊ะถ้าจะต้องมีบริษัทอาจจะต้องมีมาจากน้องคนนี้แหละ
กลัวเขาแบบมันไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งใช่ไหมแล้วก็ต้องมาฝังตัวอยู่กับบ้านพี่ตลอดอย่างงี้ด้วย
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss